เฮ้ยบังทำไรเนี่ย เดินเดินอยู่ผมก็โดนบังสั่งให้นั่งลง แล้วก็เอาแท่งเหล็กยัดใส่หูหนำซ้ำยังโดนไถ่ตังค์อีกด้วย นอกจากนั้นผมก็ได้ไปลองหมากไฟลุกที่อินเดีย เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปดูกันครับ นี่คือ challenge กินสตรีทฟู้ดอินเดียทั้ง 6 เมือง และตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสุดท้ายเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย กฎมีอยู่ 3 ข้อคือ 1. ผมต้องลองสตรีทฟู้ดอินเดียอย่างน้อย 5 ร้าน 2. ผมจะต้องใช้เงินไม่เกิน 500 รูปี และข้อที่ 3 ต้องมีอาหารอย่างน้อย 1 อย่างที่ผ่านรสมือเชฟ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่ตลาด
Chandni Chowk Market.
นะครับผมบรรยากาศเนี่ยก็คือคลึกครื้นมากๆนะขณะตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ อากาศเย็นสบายมากๆดูจากแดดที่ส่องมายังหน้าผมนะ เดี๋ยวเราไปหาของกินของซื้อของใช้ของขายของนู่นของนี่ของนั่นกันดีกว่านะครับ แล้วไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างไป
ตลาดนี้จะมีความคล้ายคลึงกับตลาดสำเพ็งหรือพหุรัตน์ในบ้านเราที่นี่จะมีตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมของเล่นของใช้ไปจนถึงของกิน ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่เรามาวันนี้นะครับ และสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับการมาที่นี่คือ เสียงแตรบอกได้เลยครับว่าทั้งมลภาวะทางเสียงทางอากาศเยอะแยะเต็มไปหมด ผมเลยต้องรีบหาของหวานมาฮีลใจ และนี่คือไอติมคนรุมหรือ Kulfi แท่งละ 30 รูปี
อร่อยนะครับเพื่อนๆเป็นไอติมนมอ่ะนมมันฉ่ำมากเลยเพื่อนๆหอมแบบนมข้นหวานอ่ะ feel ประมาณนั้นเลยอร่อยครับลองกินดู
จากนั้นเนี่ยผมก็รอว่าเมื่อไหร่บังเขาจะทอนตังค์นะครับ
I gave you 100 right? เขาไม่ทอนผมเหรอ
สงสัยถ้าไม่ทวงเนี่ยก็คงไม่ได้คืน และสำหรับบางคนของหวานชนิดนี้อาจจะไม่ได้คุ้นหูขนาดนั้น แต่ผมมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆจะนึกรสชาติออกแน่นอน เพราะส่วนผสมของมันเนี่ยหลักๆมีอยู่แค่ 2 อย่าง ก็คือนมสดและน้ำตาล ซึ่งกลิ่นมันหอมมากจนผมไม่เชื่อว่าแค่ใส่ 2 อย่างนี้เหรอ จริงๆเหรอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เจ้านี้เขาก็บอกว่าใช้นมไปทั้งหมด 1 ลิตร ต้มจนน้ำในนมเนี่ยระเหยจนเหลือ1/3ของปริมาณทั้งหมด จากนั้นก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป โคเรโคเรให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์แล้วก็ไปแช่จนแข็งบอกได้คำเดียวครับว่าใครมาอินเดียเนี่ยต้องลองตัวนี้จริงๆ ร้านต่อไป Jalebi Wala ที่นี่เขาบอกว่า Old Famous ด้วยนี่
เมื่อกี้ผมว่าจะเดินผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ากลิ่นมันเตะจมูกมากๆเลยมันคือเจลลี่บีอ่ะเจลลี่บีที่มันเป็นแบบขนมหวานในรอง
เจลลี่บีบางคนอาจจะคิดว่าเนื้อมันจะเด้งๆเหมือนเจลลี่ใช่ไหมล่ะครับ แต่ไม่ใช่เลยครับ เนื้อมันกรอบมาก เพราะว่าเนื้อมันจริงๆเนี่ยทำมาจากแป้งโยเกิร์ตเนยใสแล้วก็น้ำ พอผสมเข้ากันแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปทอดจนเหลืองกรอบ จากนั้นก็เอามาแช่ต่อในน้ำเชื่อม ระหว่างที่ผมรอนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกผมว่าร้านนี้ได้ดังมากเลยนะจ๊ะนายจ้านายจ้าและอีกคนก็บอกผมว่า
เขาบอกว่าเจลลี่บีร้านนี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งของอินเดียเลยเขามาจากภาคใต้นะครับขึ้นมาเดลีเนี่ยเพื่อที่มากินร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะเพื่อนๆ Thank you.
นี่นะฮะ ทอดมากรอบๆแล้วก็ชุบน้ำเชื่อมเคลือบๆแบบหวานฉ่ำมากเลยนะฮะ มันหอมนมอ่ะ ตากล้องเราจะโดนชนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องลองชิมดู แต่ว่ามันหวานเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆกลิ่นนมกลิ่นแป้งๆทอดๆอุ่นๆเนี่ยอร่อยเลย Very good thank you หน้าเขาเฉยชามาก
หลังจากกินของหวานกันไปแล้วทั้ง2อย่างคอผมมันก็เริ่มแสบเหมือนมีคนเอาน้ำตาลมาถูคอจนผมเนี่ยต้องมองหาร้านน้ำแถวๆนั้นแต่ก็เหมือนจะมีแต่ชัยหรือชานมอินเดียที่แม่งก็หวานเหมือนกันเดินไปสักพักก็เจอกับพี่บังคนหนึ่งครับกำลังปั่นเครื่องอะไรสักอย่างตอนแรกผมคิดว่าปั่นน้ำบาดาลเพราะเห็นน้ำสีส้มๆเหมือนกันแต่ไม่ใช่ครับมันคือน้ำส้มสดๆนี่แหละ
Hello. Yes. How much? How much? มันคือน้ำส้มผสมส้มเช้งอ่ะเพื่อนๆเนี่ยมันคือส้มอันเนี้ยกับส้มเช้งผสมกันแก้วหนึ่ง50 รูปีนะครับ ตอนแรกผมได้ยินอะไร 100 100 แน่ๆมีกล้องปุ๊บเปลี่ยนเลยนะ
อยู่อินเดียเนี่ยเราต้องใช้ดีๆนะครับผูอ่ะเพราะบังอาจจะฟันเราได้นะฮะ
ทุกร้านสังเกตดีๆเนี่ยเขาก็จะมีธูปเทียนอัญเชิญอะไรสักอย่างนะครับ
จริงๆมันคือกำยานครับที่จุดไว้เนี่ยก็เพื่อทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ไว้สำหรับบูชาเทพเจ้านะครับเรามาดูวิธีการทำของเขากันนะครับเริ่มด้วยร้านนี้เขาจะแยกเป็น2แผนกแบบชัดเจนเลยโดยพี่เสื้อขาวเนี่ยจะเป็นแผนก QC จะเช็คดูว่าแต่ละลูกเนี่ยมีตำหนิหรือเปล่าเขาก็จะเช็คเช็คเช็คดูลูกนั้นลูกนี้แล้วก็หันมาดูกล้องQC เสร็จแล้วเขาก็จะมาจับแก้วแยกแก้วแล้วก็เทน้ำส้มใส่แก้วเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วก็แวะจิบเองอีกสักหนึ่งจิบอ้าวเดี๋ยวนะอ๋อเขาเป็นลูกค้าเหมือนกันครับโอเคสรุปแล้วนะครับก็คือพี่เสื้อส้มคือเจ้าของร้านนะครับคอนเซปต์ของร้านน้ำส้มเนี่ยจะต้องส้มเท่านั้นทั้งร้านทั้งเสื้อทั้ง product ทุกอย่างต้องสีส้มนะครับส่วนมือขวาเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ปั่นนะฮะเพื่อคั้นน้ำมือซ้ายเนี่ยก็ทำหน้าที่ตำให้น้ำเดินนะฮะตำขึ้นตำลงน้ำเดินไปเรื่อยๆครับตำจนส้มที่ไหลออกมาดูคล้ายกับฝอยทองเป็นอันว่าใช้ได้
เราลองชิมกันครับ น้ำส้มสดๆ หอมนะ ไม่ได้หวาน มันหวานนิดๆอ่ะแล้วก็เปรี้ยวๆ นิดๆ แบบจางๆ แต่ก็คือก็ส้มสดๆอะนะเพื่อนๆ ผมก็ชอบมากกว่าใส่น้ำเชื่อม ถูกมากนะ แก้วละ22 23 บาทแค่นั้นเองเพื่อนๆ เชียร์ครับ
ร้านนี้ก็โดนรถมือกันไปเต็มๆครับผม จากนั้นผมก็กำลังเรียกรถเพื่อที่จะข้ามไปโซนตลาดอีกฝั่งแต่ติดปัญหาอยู่นิดหน่อยตรงที่ระหว่างทางผมดันเจอเข้ากับดงสแกมเมอร์
40 40 40 No 100 no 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 ฟันยับยับบอกเลยว่าฟันยับยับ
ประเด็นคือระยะทางมันแค่1กิโลอ่ะเพื่อนๆแต่พี่แกขอเก็บ200รูปีต่อคนด้วยนะและบางเจ้าเนี่ยคิดราคาแบบคนใกล้เกษียณคือ300รูปีซึ่งจากที่ผมเคยนั่งมาระยะทางประมาณนี้เนี่ยคิดกันไม่ถึง100หรอกครับ
ราคาตอนแรกเนี่ยเขาขอคนละ100นะ ก็จะเป็น 200 ใช่ไหม2 คน แต่ผมทำไปทำมาไปต่อเขาเหลือ 2 คนเหลือ 60 นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าถึงที่หมายแล้วเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ชมวิวกันไปพลางๆนะฮะ นี่
ถึงที่หมายอย่าง happy ครับผม เดินเล่นอยู่สักพักก็ได้กลิ่นหอมๆเหมือนกลิ่นของร้านเบเกอรี่ แต่พอเดินไปดูจึงรู้ว่ามันคือคุกกี้เตาถ่านมาในรูปแบบรถเข็น ความพิเศษของร้านนี้นะครับ คือเราจะได้กินคุกกี้ที่อบสดใหม่ๆ อุ่นๆจากเตา
อันละ5 รูปีนะครับ เราจะลอง4ชิ้นนะ อุ๊ยยังอุ่นอยู่เลย ยังอุ่นอยู่เลย อุ่นได้ไงเนี่ย แดดก็ไม่โดน ใช้พลังอะไรหรือเปล่า นี่นะฮะ ก็คุกกี้หอมนม หวานๆนะครับ texture มันจะเป็นแบบทรายๆนิดนึงนะ กินไปแล้วมันร่วนๆกรอบๆนะครับเพื่อนๆ เอาไปกินกับนมเนี่ย นมร้อนๆ น่าจะเข้ากัน อุ้ยรถชนแล้วนะครับตากล้อง
มาถึงอินเดียถ้าไม่ได้ชิมหมากที่ทำกันสดๆเนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึงนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยทำ research หาดูว่าหมากร้านไหนดังที่สุดในอินเดีย เลยไปเจอกับร้านหนึ่งที่ชื่อว่า
Yamu ki Panchayat.
ยอดดูร้านนี้มากถึง 33 ล้านวิว คือพี่บังเขาจะราดน้ำมันตรงเคาน์เตอร์นะฮะ แล้วเขาก็จะจุดไฟ และหลังจากจุดไฟตรงเคาน์เตอร์เสร็จเนี่ยเขาก็จะจุดไฟบนหมากเรา แล้วก็ยัดเข้าปากแบบนี้เลยฮะ แต่ระหว่างทางที่ผมจะมาถึงร้านเนี่ยเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว มีผู้ชายแปลกหน้าใส่หมวกสีแดง2คน เดินเข้ามา เดินมาหาผมนี่แหละ
เฮ้ย
Only shirt दिखाओ।
What?
No money, only
อะไรวะเนี่ย
จับผมหันหัวและแบะหู จากนั้นก็เอาแท่งเหล็กที่เหน็บไว้ตรงหูเขาเข้ามาแยงหูผม เขี่ยๆขูดๆด้านหนึ่งเสร็จก็มาทำอีกด้านหนึ่งต่อ ผมพยายามจะปฏิเสธ
No.
अच्छा कर देंगे सर, दिखाओ
It's fine, it's fine.
दिखाओ दो।
เชี่ยเนี่ย
แต่ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ และมีการบอกด้วยว่า
You back
No.
only no money, no only try.
เออแค่ลอง ไม่ชอบไม่ต้องจ่าย ผมก็เอาอยากทำอะไรก็ทำนะครับ
เดิน
Video बनाएंगे, बैठो तो सर एक मिनट।
อะไรวะเนี่ยเพื่อน
พอยอมไปสักพักก็จับผมนั่งลงอีก
สะอาดปะเนี่ย แต่มันกลิ่นมากเลยเพื่อนๆ
จนมาถึงช่วงไคลแม็กซ์พี่บังหยิบน้ำอมฤตออกมาจากกระเป๋าโดเรมอนของเขา แล้วก็จะเหยาะเข้าหูผม ผมเลยต้อง say no ปฏิเสธให้ไว บังก็โอเค แค่เอาสำลีปั้นหูก็พอใจแล้วจ้ะ
มันเคลียร์หูใครมาบ้างเนี่ย
พอปั้นเสร็จก็ใช้แหนบที่ไม่รู้ถอนขนอะไรมาบ้าง มาหยิบขี้หูข้างในผม
You wash कर दूं?
What?
Wash wash.
What?
हाँ
No.
अच्छा हो जाएगा देखो।
ขี้หูเยอะจัด
ผมนับถือและยกย่องในความมืออาชีพของเขาจริงๆนะฮะ ขี้หูผมออกมาเยอะมากๆอ่ะ เยอะเหมือนแบบขนมขี้เม่าที่อยู่ในซองกระดาษอ่ะเพื่อนๆ และสุดท้ายแม่งก็ปิดจบด้วยน้ำอยู่ดี ผมละท้อ
เอามันใส่น้ำไปแล้วทุกคน เย็นๆหูนิดนึง โอ้เจ็บ อ๋อ that's hurt
You back.
ขี้หูเยอะจัดของผมจริงๆไม่ได้ ไม่ใช่ของคนอื่นใช่ไหมบริการดีอย่างนี้
เสียตังค์แน่นอน
น้ำใสผ่านไป น้ำเหลืองมาต่อ
ใส่กี่อย่างวะเนี่ย What this?
Thank you.
अच्छा करा।
อะไรมันๆที่คิ้วผมก็ไม่รู้เนี่ย
लाओ।
How much?
आओ माजी wash करिए, अच्छा करके दिया है।
I don't want to. I just gave you 50. No, I don't want to. If you don't want this, I go. Thank you. อยู่ดีๆ หูก็เปียก คิ้วก็เปียก
หลังจากหูโล่งและคิ้วมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านหมากที่ถือได้ว่าเด็ดที่สุดในเดลีแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าผมเจอมาในอินเทอร์เน็ต เด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินใจเองแล้วกัน ตามไปดูข้างในดีกว่าฮะ
เข้ามาข้างในก็จะเจอรูปเจ้าของร้านถ่ายรูปแบบคนดังเยอะแยะมากมาย เป็นการการันตีเลยว่าดังแท้แน่นอนนะฮะ ภายในร้านเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์จากใบพลูและก็หมากเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกคือเราจะมากินหมากพ่นไฟกัน แต่ก่อนกินผู้จัดการร้านก็บอกให้ผมเนี่ยลองชิมวัตถุดิบที่ใช้ในการทำซะก่อน ตัวนี้เนี่ยคือผงที่จะทำให้ชุ่มคอนะ
เขาจะตักให้เราชิมแล้ว Thank you. ผมจะใช้ลิ้นแตะๆนะครับ กลิ่นเหมือนโสมเลยเพื่อนๆ ผมว่ามันคือโสมอะ
นอกจากนั้นส่วนผสมก็จะมีทั้งผงหมาก เมนทอล กลิ่นกุหลาบ น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ของเฮอร์ชี่ แต่ที่ผมงงมากกว่านั้นคือหมากพ่นไฟ แต่ทำไมต้องใส่น้ำแข็ง หรือมันคือสิ่งที่จะช่วยไม่ให้ผมปากพอง มาครับ และแล้วเวลาที่ผมจะกลายร่างเป็นมังกรก็มาถึง ราดน้ำมัน กดไฟแช็กจุดฟุ่มไฟมา
ผมจะอ้วก
โอ้โห รสชาติมันแบบ มิติเยอะมากๆครับ แบบมากจนแบบผมจับไม่ถูกแล้วว่านี่มันรสชาติของมิติไหนกันแน่ มันมีทั้งกลิ่นเมนทอล กลิ่นกุหลาบ กลิ่นโสม กลิ่นน้ำผึ้ง กลิ่นหมาก กลิ่นใบพลูผสมจนกลายเป็นโกโก้ครันช์
คือรสชาติมันเหมือนแบบเพื่อนๆกินในตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มไปอะครับ มันมีความสดชื่นเย็นๆ กลิ่นแบบพิมเสนอะกินไปแบบขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะ ผมว่าผมขอคายดีกว่าไม่เอาผมจะสู้นะครับ ผมว่าผมไม่ไหวแล้ว กลืนมา2คำ คำที่3จะอ้วก เขาบอกว่า shop นี้นะครับมีอยู่ใน Walking Street ที่พัทยาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ้าว มีมาริฮวาน่าด้วยนะฮะ เขาบอกว่าที่นี่นะครับ เป็นร้านบานที่แรกในอินเดียเลยนะ Thank you so much คือเพื่อนๆครับ เขาไม่เอาเงินผมนะครับพี่คนนี้ แล้วเดี๋ยว Thank you so much.
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Challenge Street Food 6 เมืองในอินเดีย ผมก็ทำได้สำเร็จไปทั้งหมด 5 เมืองนะครับ ตามเงื่อนไขที่ผมตั้งไว้เอง และผมก็ได้รับรางวัลที่ผมซื้อมาด้วยตัวเอง ช่างเป็นอะไรที่น่าภูมิใจจริงๆนะครับ
เหมือนในแอปส้มมันจะดูใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆ โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Street Food India นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ Subscriber ทุกคนที่ติดตามนะครับก็อาจจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามันจำเจน่าเบื่อเกินไปแต่ผมรับประกันได้เลยครับว่าคลิปอินเดียต่อไปเพื่อนๆจะไม่เคยดูที่ไหนแน่นอนครับเจอกัน
และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้สนุกอย่าลืมกด sub แล้วดูคลิปที่เหลือด้วยนะผมจะได้มีรายได้ไปทำคลิปแปลกๆต่อไปขอบคุณครับ